ปัญหาหนักอก ความเครียดรุมเร้า โทรมาหาเราสิคะ เทพธิดาพยากรณ์ช่วยคุณได้
สมัยนี้มันต้อง นักสืบสายสะดือช่วยคุณได้
ได้
ได้
เพลงบนทางเดินเคียง
พบกับการตีแผ่ปัญหาคนมหาลัยในแบบที่คุณจะไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน แล้วคุณจะพบว่าปัญหาไม่ได้มีไว้แก้เพียงอย่างเดียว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 
<laughs>
เฮ้ยเฟี้ยวเว้ยโคตรเฟี้ยวเลย
แม่ง
ไอ้เหี้ย What's up What's up
สาว
เฮ้ยดูนั่นดิแม่งอ้วนว่ะ เออกล้ามาอย่างงี้ได้ไง ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยเบนคนนั้นโอ้โหน่ารัก
แหลมเลยว่ะ
ไอ้โจเนี่ยสเปคโจนะเนี่ยเฮ้ยโจ เฮ้ยโจว่าไงโจ
โจไม่ตอบวะ
เฮ้ยโจหาย โจหายไปไหน
โจหายไปไหนวะ ไอ้แม็กโจหายไปไหนวะ แม็กโจหายไปไหน ไอ้แม็กเฮ้ย ไอ้ แม็กแกหายไปไหนวะเนี่ย เพื่อนผมหายไปไหนหมดเนี่ย นักสืบสายสะดือช่วยด้วย
เรานักสืบสายสะดือจะช่วยไขข้องใจให้คุณเอง
โจไม่ตอบวะ
เรื่องนี้มันยาก ต้องไปถามท่านศาสตราจารย์กันดีกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อจุดนี้ร่วมกับจุดนี้แล้ว ตองซิก้าขอสรุปได้ว่า มันเป็นหลุมดำอย่างแน่นอน
เฮ้ย
หลุมดำเหรอ เป็นไปได้ยังไง อย่างนี้ต้องใช้ความสามารถของนักสืบสายสะดือ พบแล้วหลุมดำ
จากการสำรวจถนน บริเวณรอบๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ริมถนน เต็มไปด้วยพื้นที่ของต้นไม้ใบหญ้า ที่ช่างน่ารื่นรมย์ยิ่งนัก และใครจะคิด ว่าถนนแต่ละเส้น มีหลุมดำซ่อนอยู่ แต่แล้ว ภาพของหลุมดำ ก็ได้ปรากฏขึ้นให้เราเห็นกันนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หลุมดำ มีลักษณะเป็นพื้นที่ยาวๆ พาดผ่านกลางถนน มีเป็นระยะระยะ และเยอะอย่างไม่น่าเชื่อในถนนหนึ่งเส้น แต่เอ ทำไมรูปร่างมันคุ้นๆจังเลยเนอะ เป็นพื้นที่นูนๆ ทาสีขาวสลับสีเหลือง เหมือนจะเป็น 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 ลูกระนาดแน่ๆเลย
เลย
ไป แรงๆเลยโอ้โห
โอ้โห
ขึ้นเกียร์สี่ขึ้นเกียร์สี่
ไอ้เฮียมีแค่เกียร์สาม
ไม่ทันไม่ทัน
เหี้ยไม่ทันแล้วอ่ะ
กูไม่อย่างเงี้ย
Action
เรื่องนี้มันเฮ้ย
แม่
แต่จมูกทำไม เรื่องนี้มันยาก คงต้องไปถามท่านศาสตราจารย์กันก่อนดีกว่า
Cut.
แล้วพบกัน
ที่
ที่
dome Channel
Dome Channel
เฮ้ยรายการอะไรวะ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ถามว่าเฮ้ย
เฮ้ยไอ้สงไอ้สง
ส่งไหนวะเฮ้ย